อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ ครับสลามยังนักเรียนชั้นป .5 นะครับวันนี้ พบเจอกันอีกแล้วนะครับในวันศุกร์ที่ 25 นะครับ เดือน 6 ปี 64 นะครับครั้งที่ 8 ภาระงานครั้งที่ 8 วันนี้เราจะมา เรียนเรื่องเกี่ยวกับตัวเลขแสนสนุกนะครับซึ่งเป็น เนื้อหาในบทเรียนนะครับหน้าที่ 17 นะครับเล่มแดงเข้มนะครับเรื่องก็คือตัวเลขแสนสนุกนะครับก็คือตั้งแต่ซิฟิรศูนย์นะครับวาฮิดุนอิสนานีซะลาซะตุนอัรบะอะตุนคอมซะตุนซิตตะตุนซะบะอะตุนซะมานียะตุนติสอะตุนแล้วก็ อาชาระนะครับอินชาอัลลอฮ์เดี๋ยวเราเจอกันใน คาบเรียนในหน้าต่อ
Let's count together. واحد واحد اثنين اثنين واحد اثنين ثلاثة ثلاثة واحد اثنين ثلاثة أربعة أربعة واحد اثنين ثلاثة أربعة خمسة خمسة واحد اثنين ثلاثة أربعة خمسة ستة ستة واحد اثنين ثلاثة أربعة خمسة ستة سبعة سبعة واحد اثنين ثلاثة أربعة خمسة ستة سبعة ثمانية ثمانية واحد اثنين ثلاثة أربعة خمسة ستة سبعة ثمانية تسعة تسعة واحد اثنين ثلاثة أربعة خمسة ستة سبعة ثمانية تسعة 10 10 واحد اثنين ثلاثة أربعة خمسة ستة سبعة ثمانية تسعة 10.
The Arabic numbers. We learn.
หน้านี้นะครับให้นักเรียนดูตารางแล้วก็อ่านนะครับ ดูตารางแล้วก็อ่านนะครับพยายามอ่านหลายๆรอบหน่อยนะฮะซิฟิรศูนย์วาฮิดุนหนึ่งอิสนานีสองซะลาซะตุนสามอัรบะอะตุนสี่คอมซะตุนห้าซิตตะตุนหกซะบะอะตุนเจ็ด ซะมานียะตุนแปดติสอะตุนเก้าอาชาระตุน10นะครับพยายามอ่านนะครับเดี๋ยวจะมี งานนะครับ ข้อสอบนะครับ คือสอบเกี่ยวกับการตัวเลขนะครับ ในการเขียนคำบอก เขียนคำยากนะครับ صفر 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 ศูนย์ واحد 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 หนึ่ง اثنان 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 สอง ثلاثة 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 สาม أربعة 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 สี่ خمسة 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 ห้า ستة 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 หก سبعة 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 เจ็ด ثمانية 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 แปด تسعة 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 เก้า عشرة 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 10 عشرة 10 عشرة 10 عشرة 10 ภาระงานนะครับ วันนี้ง่ายๆเลยนะครับ ให้นักเรียนอัดคลิปนะครับ เป็นวิดีโอการท่องนะครับ ท่องนะครับ หมายเลขหรือการอ่าน 1 จนถึง 10 นะครับ 1 ถึง 10 นะครับ เช่น واحد จนถึง عشرة นะครับ เสร็จแล้วส่งมาในข้อความ Facebook นะครับ